ยายแก้มมันเป็นบาเดนหัว
กราบสบายดีทุกทุกท่านอีกรอบเด้อเนาะมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับรอบฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หวานใจนำเด้อเนาะเมื่อเช้าก็ เราแสดงความยินดีกับเนาะท่านที่ติดตาม แนวทางหุ้นเนาะพี่น้องเนาะก็
ตันโอ้ย
เฮงๆปังๆกันไปแล้วเนาะ
ราคา
อันกับรอบ นิเคอิหุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเฮาก็สิมาปังกับฮานอยเด้อกะหวานใจกะบ่ได้ลงคลิปฮานอยมาหลาย หลายมื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ สิได้มาให้โชคลาภแล้วก็ตัวเลขดีๆ ให้กับพี่กับน้องเนาะก็เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เฮงๆปังๆกันทุกทุกท่านเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ หวานใจนำแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กัน <laughs> ก็มื้อนี้เฮาก็ สิมาเฮงมาปังกันกับฮานอยเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เด้อขอให้แตกทั้งสี่นอยให้กับพี่กับน้องเนาะ เพราะว่าสิเป็นเฉพาะกิจหรือว่า พิเศษปกติ VIP เนาะสำหรับท่านใดที่ เล่นในแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะก็ลองไปพิจารณาได้เบิดทุกหน่วยเนาะบ่ว่าสิเป็นหน่วยกาชาดหน่วย หลายๆหน่วยเนาะที่พี่น้องเคยเล่นเนาะก็ลองไปพิจารณาได้เด้อเนาะอันนี้คือมัดรวมฮานอย
ก็มันนี่มันนั่นแหละ
ก็
น้อง
ใดที่มาแล้วก็ขอภาวนาให้ แตกกันเบิดสุผู้สุคนเนาะขอให้ แตกทั้งสี่หน่วยบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอให้เข้าตัวที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะก็ขออวยพรให้เด้อ
ด้านใดใจมันนิดหน่อยด้าน มัน เราใจเลยเราใจเลยจะได้จะอ้วน ตอนนั้นหน่อย
หวานใจก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะว่าอาจารย์เพิ่นให้หยังเนาะ
เที่ยงน่ะ
บนมาเลยพูดเนี่ยบน
นี่ผมข้ากับอันอินเดียนะข้ามาต่ำ
บนเด็ก
นี่ได้ดังมาเก็บเก็บเนี่ยกินเก็บ ต้มนี่ดังเด็กเกี่ยวเลยชอยชอยชอยก็ดักดังนี่ อามา อาปามาอยากนะคะ คุณนาค ไปมาพาเกี่ยวมาต่อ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 
เนาะ
ต่อ
มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจ
กองนี่มันมาซอยซอยเกี่ยวเลยกระดุมนี่
เฮ็ดได้
ซอยเกี่ยวไป
1 กับ 5เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูด1กับ5เนาะฮานอยเนาะกระเจาะบางตัวเลขให้เนาะท่านใดที่มีทุนน้อยนึงก็อยากแนะนำให้วิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกลับกันเด้อท่านใดที่เอาไปพิจารณาแล้วเนาะก็ บางครั้งก็มันอาจสิมาตัวกลับแน่บางครั้งก็อาจสิมาตัวตรงเนาะอันนี้เราก็บ่ฮู้กับตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ฮานอยมันก็บ่ค่อยแน่นอนเนาะพี่น้องก็คือเคยฮู้เนาะมันมักออกตัวเก่าแบบว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาอันซื้อตัวใดที่ว่ามันออกไปแล้วเนาะ ก็บ่อยากให้ทิ่มก็ให้แบบว่า เอาแบบปกติเนาะ คือเฮาแบบอัน ซื้อแบบปกติเลยก็บ่ให้ทิ่มว่ามันออกไปแล้วก็คือสิบ่มาดอก ก็ ฮานอยมันบ่ค่อยแน่นอนกับอันนี้เนาะมันมักสิมาแบบว่า
เอาสองตาเขาแล้วบ่
ตัวซ้ำๆมันนะ ก็มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้1กับ5เนาะก็ให้
ส่วนระดับอย่าง
วิ่งลูด1กับ5เด้อ แล้วก็เจาะวางตัวเลขให้เนาะ วิ่งลูด1เจาะ1ก็มี12
ขึ้นไปบักตุ้ง
14 16 17แล้วก็19เด้อ10 12ไปเว้าอัน <laughs> 12 14 16 17แล้วก็19เนาะ วิ่งลูด1เนาะหวานใจก็เจาะให้บางตัวเลขออกมาให้เนาะก็มี12 14 16 17แล้วก็19เนาะพี่น้องเนาะวิ่งลูด5เจาะ5ก็มี51 52 56 57 แล้วก็ 59 เนาะ 51 52 56 57 แล้วก็ 59 เนาะ มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 1 กับ 5 เด้อ หวานใจเฮ็ดได้ 1 กับ 5 เนาะ ท่านใดที่มักแนวทางของหวานใจก็ลองเอาไปพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็เข้ามาให้กำลังใจกันซื่อๆ ก็ได้เด้อเนาะ ก็ถ้าบ่มีกำลังใจกับพี่น้องก็ หวานใจก็สิบ่มีแบบว่าโอกาสได้ไปต่อเนาะ เพราะว่าหวานใจก็สิขอสะสมแบบว่า เขาเอิ้นจั่งใดเนาะ เขาเอิ้นว่าสะสมคะแนนเอาพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้ผ่านเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก่อน ก็ให้โชคให้ลาภกับพี่น้องก่อนเนาะ ก็ผ่านตอนใดก็เอาตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ใจแท้ก็อยากให้ผ่านไวๆ เนาะ สิได้มานั่งไลฟ์สดแล้วก็อ่านคอมเมนต์กับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ปรารถนาแบบนั้นเช่นกันเนาะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้แบบว่าเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาแล้วก็อยู่ที่ว่าความอดทนของเฮา แล้วก็ความขยันของเฮาอีกเนาะ ถ้าเฮาบ่ขยันก็อันนี้ก็สิบ่มีโอกาสเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างมันก็ต้องขยันแล้วก็อดทน เฮาจึงสิได้แบบว่า สิ่งที่เฮาแบบว่าคิดแล้วก็คาดหวังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่ไผดอก ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก่อน ก็ให้โชคให้ลาภพี่น้องเนาะ ก็บ่ให้ก็ ถ้าเฮาบ่มาให้เนาะ มันก็แบบว่ามีหยังค้างคาใจแม่นบ่ เฮาเคยมาให้แล้วก็อยากให้ไปเรื่อยๆ เนาะ ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนำเด้อ ท่านใดที่มาแล้วก็ขออวยพรให้มีแต่ความโชคดี แล้วก็ขอให้แตกทั้งสี่หน่วยให้กับพี่กับน้องเนาะ ก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างจักสองหน่วยก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอให้เข้าตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะ ก็หวานใจก็ขออวยพรให้เด้อทุกท่านเนาะ แล้วก็ขอขอบใจเนาะสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้น้องหวานใจนะ ก็ขอขอบใจเด้อทุกๆ ท่านเนาะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อ